หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และฟีฟ่าเวอร์ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 77 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดของฟรีจากโปรโมชั่นแลกเชลรับการ์ด Draft 50 ฤดูกาล 2010 World Cup กับ 2006 UCL อย่างละ 1 ใบบวก 3 นะครับ ต้องบอกเลยครับว่า part นี้ต้องมีแสงม่วงครับ โอเคครับ อย่าเสียเวลาเลยครับ ไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่ครับ TOP 50 10 World Cup นะครับกับ TOP 50 2006 UCL นะครับบวก 3 อย่างละ 1 ใบ กดรับมาเลยครับ มาแล้วครับ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวขอประเดิมด้วย 2010 World Cup ก่อนแล้วกันนะครับ บวก 3 สำหรับราคาก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ นี่จะเป็นราคาบวก 3 แล้วนะครับ นักเตะที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ ก็จะมีประมาณ 3 ตัวนะครับ Higuain อินเนสตาแล้วก็บาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับ ขอ 3 ตัวนี้แหละ มาครับ TOP 50 2010 World Cup บวก 3 กดที่เลข 1 ครับ กดเลยครับ 5,500,000 นะครับ เปโดโรดิเกสครับผม โคตรกากเลยว่ะ โอเคครับ มาต่อกันที่ 2006 UCL นะครับ 2006 UCL ก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ขอเป็น Roberto Carlos ละกันนะครับ ตัวเดียวเท่านั้น โอเคครับ และใบสุดท้ายนะครับ ผมจะขอเปิดเพลงบาลาดาของกุสตาโวลีมาครับ Music ไม่ขออะไรมากอะ Roberto Carlos กูพอใจแล้วอะเข้าใจมา GM กูไม่ขออะไรมาก โอเคครับ 2006 UCL บวก 3 นับ 3 ครับ 1 2 3 Roberto Carlos บวก 3 กดเลยครับ มา โอ้โห อะไรวะ นี่บวก3ของมึงเหรอ GM 6,700,000เนี่ยนะ โอ้โห กูละเชื่อมึงเลยเนี่ย นี่บวก3นะครับ ไม่มีแสงทองเลยครับ อย่าว่าแต่แสงม่วง ตอนเปิดคลิปนี่บอกว่าแสงม่วงต้องมาใช่ไหมครับ มาดูผลงานครับ แสงทองยังไม่มาให้กูเลยนะครับ โอ้โห สงสัยต้องไปขอพรเพื่อนใหม่แล้วมั้งครับเนี่ย โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ถ้าใครสงสารผมนะครับ สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้ด้านล่างนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กดกันเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
It's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out.
ชิบหายครับท่านผู้ชมครับ มันมีอีก2ใบนะครับ กูก็ไม่รู้ โอเคครับ งั้นเรายังมีความหวังอยู่ครับในการได้ Roberto Carlos บวก3นะครับ กดรับมาเลยครับ มาอีก2ใบ กูก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีทั้งหมด4ใบนะครับ นึกว่ามีแค่2ใบใช่ไหมล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอเริ่มจาก 10 WC ก่อนละกัน มาขอแสงม่วงไม่ขออะไรมากแล้ว GM 3 2 1 กดเลยครับ มา4,300,000นะครับ เคเซสนาบาสมึงก็ให้กูแค่นี้แหละ มึงก็ไม่เกิน10ล้าน100ล้านมึงก็ไม่มาหรอกนะ GM นะ ถ้ามึงจะแก้ตัวมึงเอา Roberto Carlos มาให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะ GM นะ แล้วใบสุดท้ายครับนับ3กดเลยครับไปครับมาครับ Roberto Carlos หรือไม่5,800,000นะครับแอสซี่โคลาก่อน bye bye see you again next time อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ